ได้เกิดมาเป็นคนไทยได้อยู่บนพื้นดินไทยอารยธรรมยิ่งใหญ่ยั่งยืน บรรพบุรุษของเราท่านใช้แม่ไม้มวยไทยปก
เริ่มจะจ่ายบ้างแล้วครับธีรเดชอ้าวแล้วครับ แม่ขณะที่ เพชรมณีขยันเปิดเกมครับ เดินเปิดเกมตลอดเข่าลอย
สนามดูภาพช้าครับนี่เป็นช็อตที่หักศอกซ้ายครับโอ้โหสายย่อเลยครับทางด้านของธีรเดชโดนศอกซ้ายเข้าไปครับนี่ก็เป็นอีกช็อตนึงครับ แล้วก็เนี่ยครับถึงตัวตลอดครับทางด้าน
กลางเวทีมาอีกครั้งหนึ่ง เพชรมณีเดินเข้าไปครับลงทุนโดนแข้งซ้ายก่อนครับขวาได้ธีรเดชเข่าซ้ายยัด
แม่เตะแล้วตั้งเตะแล้วคาไว้ครับ เอาให้ชัดครับ ซัดกันหนักๆซัดกันชัดๆ
แข้งขวาคืนด้วยขวาเหมือนกันธีรเดชโอ้โหเกี่ยวได้แล้วดันล้มลงไป
แม่
ต้องให้ทีกว่านี้เลยครับคุณชัย
ลอยละล่องเลยครับ โอ้ซ้ายทีขวาทีครับแข้งของธีรเดช
สู้ครับนั่นแหละครับเอาละครับแข้งซ้ายมาเสียงเฮมาอีกแล้วครับ
ประเภทตัวเต็งกลายเป็นตัวเกร็งเยอะนะครับ อยู่บนอาวุธครับอยู่ที่อาวุธของตัวเองครับบนเวที ไม่มีใครช่วยท่านได้ครับมวยไทยตัวต่อตัว ตลาดหลักทรัพย์เป็นสิ่งสมมติอาวุธคือของจริง ใส่ได้ใส่ไปเลยครับ
นะครับดูไฮไลท์ครับช็อตเด็ดภาพช้าผลงานของทั้งคู่ในยกที่ผ่านมาเนี่ยครับกระโดดโยนเข่าลอยไส้ครับ
ถ้ายิ่งไม่ใช้
แล้วก็เนี่ยครับทางด้านของธีรเดชเกี่ยวได้ดันล้มลงไปครับ
ได้มาอีกแล้วครับ
เนี่ยครับเผลอไม่ได้เลยครับศอกซ้ายไว้ใจไม่ได้ครับเกี่ยวได้เกี่ยวได้ดัน
ลุกขึ้น
โอ้โห นี่ครับเอาจนได้เลยครับเพชรมณี
แม่แกไถดันเข้าเชือกแล้วเข้าลอยตามครับ อาวุธดีครับธีรเดช ตั้งป้อมถอยหลังเยอะไปหน่อยครับ หมดยกนี่ตะโกนแฟนๆตะโกนหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวคุณประสิทธิ์ครับ เป็นบรรยากาศการกองการเชียร์ของแฟนๆครับเอามาย้อนหลังเล่าให้แฟนๆได้ฟังกันครับ
เอาละครับวงในใช้แขนขวาล็อกปิดมา ธีรเดชครับ นั่นแหละครับบิดเอาทางด้านของแสง เพชรมณีครับลงไปกองกับพื้นเวทีวงในตั้งแขนเอาไว้ครับ ตั้งแขนเอาไว้ชิงสอดแขนขึ้นด้านบนกับเข่าขวาเด้งที่ ต้องมาทีแล้วครับนาทีนี้
เอาที่ตัวเองถนัดครับ มวยไทยมีอยู่กฎข้อหนึ่งครับ
คนไทยได้อยู่บน
เดินกระทำเปิดเกมให้คู่ต่อสู้
ธนวัฒน์สมศรี
พื้นดินไทย
บอบช้ำ
แล้วก็ประภาสุขคนตั้งปฏิภาคนะครับ
อารยธรรมยิ่งใหญ่ยั่งยื
รวมคะแนนแล้วก็เนี่ยครับ
น
ชูมือกับทางด้านของเพชรมณีพรหลักบุญนะครับ
บรรพบุรุษของเราท่านใช้แม่ไม้มวยไทยปกป้องแผ่นดินเอาไว้เพื่อลูกหลานเราภูมิใจ
ดาวดังวัย 21 ปีจากพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ
สายเลือดไทย
เก่งด้วยกันทุกคนนะครับ
ครับ
ที่ใช้กล้องธรณี แหม ต้นตำรับก็พยัคฆ์อรุณนั่นแหละ
พี่ชายแท้ๆของพี่สามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ
ครับ
โอ้ยวงในครับ พอคีบแล้วมันเห็นนะอาจารย์องอาจ
โอ้
เอ็กตราทำไมมันเบลอเบลาขนาดนี้ แต่ว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับหมัดมวย ไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีอะไรแน่นอนเอาโดนหมัดแล้วโดนหมัดแล้ว
โอ้ยโอ้ยมัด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 ครับในนั่นจะยันเอ็กซ์ตร้าได้ไหมโอ้ย นอกตัวเองได้เปรียบแล้วแต่ว่าในอย่างนี้ในอย่างนี้เล่าโดนบล็อก
ชอบฉันใดฉันนั้นครับ
ก็ต้องลงทุนหน่อยเอ็กซ์ต้า บังไว้ บังไว้ยังโอ้ยแทง ไม่โดน
โอ้ยขวาคืนมา
แต่ยังว่า
ถ้าเตะไม่อยู่เกิดอะไรขึ้น
ให้มันว่างๆไว้ก่อนครับเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปอ้าวมาดู3 นาทีของยกที่ 4 จะเป็นของใคร
ลุ้นกันต่อครับ ทีมหมาน้อยก็ทีมเดียวกับท่านพันตำรวจ
สมหมายฝ่ายแดงครับ น้ำเงินเอ็กซ์ตร้ารองสมัครอบจ.
ทีมเชียร์เยอะอาจารย์องอาจ
โอ้โห
หลังมุมน้ำเงินเนี่ยมายกค่ายเลยครับ
มา ยกนี้
คนไทยประวัติศาสตร์ให้ไว้สืบสานมา
นี่มวยเข่าเขาบอกว่าต้องดูปลาย
แล้ว
ส่งต่อไปสู่ลูกหลานอนุรักษ์มวยไทยให้สมกับความยิ่งใหญ่ยั่งยื
อาจารย์ แล้ว อย่านิ่งอย่านิ่งต้องสวนนะครับ
นภูมิใจ รักมวยไทยไม่อายใครจะคิดแดนดินถิ่นใด ใด
หมายแดงสมัคร
เพราะคนไทยไม่เค
น้ารองสมัครอบจ.
ย แพ้ไม่แพ้ คนไทย
มายก
มวยไทย เรา
ยกนี้
เกิดเป็นคนไทย
มวยเข่าเขาบอกว่าต้องดู
รักชาติรักมวยไทย
แล้ว แล้ว
เรา
โอ้ยโอ้ย
รักมวยไทย
เข้าไปสุดเลย
คนไทยคนไทยมวยไทยมวยไทย เราเกิดเป็นคนไทย
ปกติแล้ว
รักชาติรักมวยไทย เรารักมวยไทย
เข้ามานี้ แทง
มวยไทยนี่มันมีลูกแก้ลูกแบบนะอาจารย์นะ
โดนเข้าไปสามบอกแล้ว ตีไม่ตี โอ้โห เหวี่ยงมาจากสะโพก เข้าตาครับ อ้าวมาซ้ายทำงานหรือยังล่ะ
เจอแหลมๆเข้าไปเนี่ยครับ
ซ้อมมาแบบไม่เกิน 100% นะ พอโดนแล้วมันก็ลุกได้ บทดีมากๆ ฝ่ายแดงก็เป็นสมหมาย
คนไทย
น้ำเงินเอ็กซ์ตร้ารองสมัครอบจ.
มวยไท ย
มาจากจังหวัด
เรา เกิดเป็นคนไท
อุดรธานีอ้าว
ย รักชาติเขารักมวยไทย เรา
ท้ายครับ
รักมวยไทย
ใช่แล้วครับทางด้านของ
คนไทยมวยไทย
ก้องธรณี เข้าท่า
เราเกิดเป็นคนไท
สำเร็จครับ ของ
ย
ครับ
รักชา
รองนายก
ติรักมวยไทย
อบจ. รองสมัครบุญส่งครับ
เรา รักมวย